เป็นจั่งใด <coughs> หลังจากที่ว่าปิดใจไปช่วงหนึ่งเนาะ
แม่น
แล้วเป็นจั่งใดซะเรื่องราวความรักเจ้ากับเพิ่นไปฮอดไสแล้ว
<laughs> เออ บ่รู้คือกัน <laughs> บ่รู้สิบอกว่าจั่งใด
เอ้า คุยกันว่าจั่งใดซะ คุยกัน
ก็ ถามเรื่องนั้นเรื่องนี้แบบกินข้าวแล้วบ่ แบบเฮ็ดเวียกมาแนวนั้นแนวนี้ก็ตอบเพิ่น เพิ่นถามก็ตอบเพิ่น
เอา เอ้า เพิ่นบ่ได้เว้าบ่ว่า อั่น เรื่องความรักหรือว่านัดหมายกันว่าสิมาหาหรือว่าสิมาไหว้มาขออิหยังจั่งซี้หั้นนะ
บ่
อ๋อ ทางเจ้านี่รู้สึกจั่งใดซะคุยกับเพิ่นนี่
ก็รู้สึกดีอยู่
ว่าคุยไปก่อน
แม่น
อืม
ยังบ่ทันได้มั่นใจ
โดย อืมเนาะทุกคนให้มาถามกันว่าอั่นหนุ่มที่เพิ่นโอ้เพิ่นลมนี่ เป็นคนทางใดอยู่จังหวัดหยังเนาะ เพิ่นเคยมาหาบ่
แม่น
คือเพิ่นนี่เคย อั่นว่ามีครอบมีครัว เคยแต่งงานมาก่อนบ่
เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่มี แต่น้องก็บ่มั่นใจ
บ่ความหมายคือว่า อั่น บ่มีเลยบ่ หรือว่าเลิกรา
เพิ่นก็ บอกว่าบ่มี บ่เคยมี
อ๋อ
แต่ทาง
เพิ่นอายุประมาณเท่าใดเกาะ
สี่สิบปลาย
อายุสี่สิบปลาย
แม่น
น้องมีใจให้เพิ่นจักเปอร์เซ็นต์จ้ะ
ห้าสิบ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เป็นในนภา ชาแนล คือเก่าเนาะพี่น้อง โดยพบพ้อกันคลิปนี้ก็อยู่อันกลางทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้แม่นายนภาก็กำลังเดินทางไปหาสาวโสดพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยที่ไปเยี่ยมยามถามข่าวสาวโสดที่เคยเปิดใจ แต่โดนเติบเลยเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นเป็นจังใดสาวโสดผู้นี้หลายๆคนก็คือสิฮู้จักคือสิเคยเห็นเพิ่นอยู่ดอกเนาะก็คืออันสาวบันทุกคนเลยเนาะที่เพิ่นเคยเปิดใจหาคู่หาคองนี่แหละมื้อนี้ก็ได้ย่างเลาะทุ่งพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเลาะทุ่งเนาะย่างผ่าทุ่งเพื่อสิไปหาสาวโสดพู้นเนาะเพื่อนเพิ่นอยู่พุ่นทางรถมาบ่ฮอดทุกคนเลยเพราะว่าทางเปื้อนเนาะช่วงนี้ฝนตกฝนลงหากระแดดแน่สองมื้อก็เลยตัดสินใจย่างเอาป้าพุ่นน่ะผ่านทุ่งนาทุ่งนี่เนาะเขางามอีหลีทุกคนเลยห่วงบักใหญ่บักใหญ่เนาะเป็นหน้าตีนบ้านโอ้ยอ่อนซ้อนได้พี่น้องเอ้ยข่อยสิมีวาสนาอันในหน้าตีนบ้านนำกระเจ้าอยู่บ่นี่มันในห่วงเขานะอ้าวเนาะจังใดก็ฝากติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่นายนภาในเด้อแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ย <coughs> โดยไปพี่น้องพูดแหละเนาะจุดหมายปลายทางก็อยู่พูดแหละ จักน้องเพิ่นนั่นสิอยู่เฮือนอยู่ซ่านหรือบ่ทุกคนเลย ไปลองเบิ่งเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ โจะคลิปก่อนทุกคนเลยฮอดเฮือนฮอดซ่านเพิ่นจะสิเปิดคลิปใหม่เนาะ อ่าเนาะทุกคนเปิดกล้องมามื้อนี้ก็อยู่บ้านอยู่เฮือน สาวโสดพี่น้องเอ้ย เอ่อ หลายๆคนยังจำเพิ่นได้อยู่บ่เนาะห่างหายไปจากกล้อง ก็เฮิงพอสมควรพี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่น อ่ะสบายดี เอฟ ซี แน่
โดยสบายดี
โดยเนาะนี่ก็คืออันน้องบันพี่น้องเอ้ย อายุจักปีก็
สิบเก้าสิเข้าซาว
อายุสิบเก้าเนาะสิบเก้าเศร้านี่แหละทุกคนเลย เพิ่นก็ได้ออกคลิปเออ เฮิงเลยเนาะ
แม่น
<coughs> หลังจากที่ห่าง ห่างหายไปจาก จอบ่ได้ลงคลิปนี่ก็ ประมาณจักเดือนแหละ
ก็หลายเดือนอยู่
อ๋อ
บ่มั่นใจจำบ่ได้
ก่อนก่อนลงหน้าอีกเนาะ
แม่น
บ่ค่อยเห็นเจ้านะในคลิป <laughs> เป็นจังได ข้าวน้ำซ้ำปลา ออกหมากแล้วบ่
ออกแล้ว
อืมปีนี้เฮ็ดนาจักทงปีนี้นะ
สองทุ่ง
อืมออกเบิดแล้ว
กำลังสิออก
ใช่แต่ข้าวดอบ่
ข้าวงันก็มีข้าวกลาง สอง
มี ข้าวดอ ข้าวกลางข้าวงันบ่
บ่รู้นำแม่
โอ
บ่ค่อ้ยรู้เรื่องข้าว
บ่ฮู้พันธุ์ข้าวเนาะ
ใช่แหละ แม่น
<laughs> ใกล้สิพอเกี่ยวแล้ว
ยัง มันหากะเริ่มก้ม
อืม ประมาณเดือนสิบเอ็ดเนาะ
แม่น
เดือนสิบเอ็ดเพ่ง พอดีแหละเบิดผ้าเบิดผล เพราะว่าได้เกี่ยวไว้แน่ก็ย่านฮุบหอบ ผลอีก
เห็ดกามดังบ่เนาะเห็ดน้ำดัง
เออ
เนี่ย
อันพากันเฮ็ดนาจักคนคือว่าเฮ็ดหลายทงแท้
สามคน
สามคน
แม่น
โอ้เก่งเลยพี่น้องเอ้ย ทงหนึ่งประมาณจักกระสอบอันนี้นะ
สี่ห้าสิบนี่แหละ
อืมสี่ห้าสิบสอบ หน้าสองทงนี่เป็นหน้าเจ้าของบริวารเฮ็ดหน้าหมู่น้ำ
น่าจะขอเบิดแล้ว
หน้าเจ้าของ
อืมหน้าเจ้าของเบิด
แม่น
น่าบ่หลายวะเนาะ
ก็หลายเติบเนาะพอกุมอยู่กุมกินอยู่ได้สำนะ หน้าสามคนตั้งเอาสองทงก็ถือว่าเก่งเลย ดำเองบริวารจ้างน้ำ
ดำเอง บ่ได้จ้าง
บ่จ้างเลย
แม่น
ว้าดเก่งอะไรพี่น้องเลย <laughs> จังได๋ซะ
จ้างก็มีจ้างเนาะเงินก็บ่มีจะเอาหยังจ้างเนาะ
ชู ชูมื้อนี่ หลังจากอันดำไร่ดำนาแล้วในระหว่างท่าเกี่ยวข้าวก็ไปใช้เฮ็ดหยังปัจจุบันนี่นะ
อยู่เรือนเบิ่งงัว
เอาเลี้ยงงัว
แม่น
บ่ได้ไปไสเนาะท่าเกี่ยวข้าวงัวจักโตงัวจ้ะนะ
งัวสามตัว
งัวสามโต
งัวบ่หลาย
คือว่าบ่ได้มีเดินมีอิหยังอันแถวนี้นะไปเลี้ยงแบบใด
ผูกไว้แล้วเกี่ยวบางทีก็จูงกินตามคันนา
เอาเลี้ยงแบบว่าเกี่ยวหญ้าใส่กระสอบมาให้เอาหรือว่าเอางัวลงคันเลย
แม่น แม่น
อืมเลี้ยงงัวนี่คือเป็นหน้าที่ของเจ้ารับผิดชอบบ่
แม่นำ เลี้ยงนำกัน
อ๋อช่วยกันเลี้ยงเฮ้ยเนาะพี่น้องจั่งซี้แหละอยู่บ้านเฮาก็ระหว่างท่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็เลี้ยงงัวเลี้ยงหม้อไปเนาะ
แม่น
<laughs> ทอม
ธรรมชาติเรียกดีเนาะว่าเนาะ
งัวเถิกบ่ทอมให้มันตุ้ยละคายบ่
งัวแม่ บ่มีงัวเถิก
บ่แม่มันบ่มีมาเถอะ
อืมอดเอาเนาะจักหน่อยก็เกี่ยวข้าวก็สบายแล้ว
แม่น
ได้ผูกใจอั่นเฮาเกี่ยวข้าวออกเบิดก็ผูกมันก็สำบายบัดนี้เกี่ยวข้าวแล้วแฮ่งสำบายปล่อยไปเลย
บ่เคยปล่อย ปล่อยมันบ่มาเรือน
เอายามแล้งก็ได้เลี้ยงบ่
ผูกไว้ที่ใดจังผูกไว้
ผูกไว้ มันปล่อยมันบ่มา
เอ
ปล่อยไปที่
อเนาะอืมอืม
งัวกับข้าวเองมันไป
แล้งก็ได้เบิ่ง
แม่น
ยามนาก็ได้เบิ่ง
แม่น ผูกไว้แบบนี้ ยามใดก็ผูกไว้
เออ
ปล่อยแล้วคือไปเลย
ถ้าว่า ถ้าว่าไปรู้จักมาเฮือนมาซานก็เป็นอิสระเนาะ
แม่น
ได้ปล่อยอันนี้ได้ผูกได้เบิ่งคือเก่า
แต่แรกกี่ว่ามีลูกน้อยแต่ว่ามันได้ลูกอะ
แม่น
อืม
ได้ปล่อยใช่ไหม
ทางเบิ่งเนาะ
เออทางมัน
อืม <coughs> หลังจากที่ว่าปิดใจไปช่วงหนึ่งเนาะ
แม่น
เป็นจั่งใดปัจจุบันนี่
ใจก็มีผู้มักเนาะอ่อนที่เปิดไปยัง
ก็คือเก่าหั้นล่ะ ก็มีแต่คนคุยซื่อซื่อ
อืม บ่คนที่เจ้าปิดใจคุยน่ะเป็นจั่งใดซะ
ก็ เพิ่นก็คุยนำอยู่
ปัจจุบันนี่นะ
แม่น
อ๋อ
ก็แชตก็คุยก็ถามหยังกันอยู่
โดย แบบบ่ได้คุยกันทุกมื้อบ่หรือว่าจั่งใด
ส่วนหลายมีแต่แชต บ่ได้คุย
<laughs>
<laughs> เวลามัน
แชตแชตกับคุยก็อันเดียวกันแหละเนาะแต่ว่าความหมายว่า
มันบ่ตรงกัน แบบบ่ได้โทร
คุยกันนี่ใช้วิธีแชตแต่ว่าบ่ได้โทรหากัน
แม่น
อ๋อเนาะสรุปก็คือยังคุยกันอยู่
แม่น
อ๋อแล้วเป็นจั่งใดซะเรื่องราวความรักเจ้ากับเพิ่นไปฮอดไสแล้ว
ก็บ่รู้คือกัน บ่รู้สิบอกว่าจั่งใด
เอ้าคุยกันว่าจั่งใดซะคุยกัน
ก็ ถามเรื่องนั้นเรื่องนี้แบบกินข้าวแล้วบ่แบบเฮ็ดเวียกมาแนวนั้นแนวนี้ก็ตอบเพิ่น เพิ่นถามก็ตอบเพิ่น
ถามพี่ที่เราเพิ่นเพิ่นบ่มักดอกเพิ่นจะเพิ่นแบบนั้นเนาะถามที่เราถามที่เขานั่นเนาะ
เอา เอาเพิ่นบ่ได้เว้าบ่ว่าอั่นเรื่อง ความรักหรือว่านัดหมายกันว่าสิมาหาหรือว่าสิมาไหว้มาขออิหยังจั่งซี้หั้นนะ
บ่
อ๋อ
เพิ่นบ่ได้เว้า
โดย
ถามของว่าเพิ่นว่า
อืม <laughs> คุยกันแบบไปเรื่อยๆเนาะ
แม่น จนถ้ามั่นใจ
เพิ่นยัง เพิ่นยังบ่ได้ถามเรื่องอันค่าสินสอกสินสอด
บ่ เพิ่นบ่ได้ถาม
อืม ทางเจ้านี่รู้สึกจั่งใดซะคุยกับเพิ่นนี่
ก็รู้สึกดีอยู่
ว่าคุยไปก่อน
แม่น
อืม
ยังบ่ทันได้มั่นใจ
โดย อืมนะทุกคนได้มาถามกันว่าอันหนุ่มที่เพิ่นโอ้เพิ่นล้มนี่ เป็นคนทางใดอยู่จังหวัดหยังเนาะรู้อยู่บ่น้องล่ะ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นคนระยอง แถวระยอง
อ๋ออยู่อั่นระยองเนาะเพิ่นก็เคยโทรวิดีโอคอลมาเห็นหน้าเห็นตากันอยู่บ่
ก็บ่ได้เปิด ทางน้องบ่ได้เปิดโทรมาก็
อ๋อแบบโทรมาคุยธรรมดาบ่ได้วิดีโอคอลมา
แม่น แม่น
แต่ว่าเคยเห็นอยู่หน้าตาเพิ่นเนาะ
เคยอยู่
เพิ่นเคยมาหาบ่
แม่น
อ๋อเพิ่นเคยมาหาแล้วเนาะทุกคนเนาะแต่บ่รู้ว่าเป็นคนใด <laughs> ทางน้องนี่พร้อมพร้อมเปิดเผยบ่หรือว่าจั่งใด
ยัง
โอ้เพิ่นยังเนาะทุกคนอุบไว้ก่อน รอลุ้นว่าความรักของเพิ่นกับหนุ่มไทยนี่สิสมหวังบ่ถ้าเปิดบัตรสมหวังบ่
แม่น
<laughs> ว่าไผเป็นนั่นคู่ชีวิตเนาะตอนนี้เพิ่นก็ยังอยู่ในระหว่างคุยศึกษาเบิ่งใจกัน
แม่น
อืม <laughs> ดนแล้วบ่ได้พ้อน้องเพิ่นทุกคนเลยโอ้ยว่ามาหามาหลิ้นนำน้องเพิ่นกันว่ะไป
คือเก่าหั้นแหละ
<laughs> ยังผู้จบผู้งามคือเก่าเนาะทุกคนแต่ว่ามา
หลายกว่าเก่า
<laughs> คืออันน้องเพิ่นขาวขึ้นแน่เนาะ
ก็บ่ได้ขาว
เบิ่งคือว่าขาวขึ้น แต่คือว่าลมกับเพิ่นนี่ก็จั่งใดคือเพิ่นนี่เคย อันว่ามีครอบมีครัว เคยแต่งงานมาก่อนบ่
เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่มี แต่น้องก็บ่มั่นใจ
บ่ความหมายคือว่าอั่นบ่มีเลยบ่หรือว่าเลิกรา
เพิ่นก็ บอกว่าบ่มีบ่เคยมี
อ๋อ
แต่ทางน้องเองก็บ่รู้แล้วก็บ่ได้มั่นใจปานใด
เชื่อจักเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่นว่าบ่เคยแต่งงานมาก่อนบ่เคยมีครอบครัว
สิบห้าสิบ
อืมห้าสิบห้าสิบเนาะเพิ่นอายุประมาณเท่าใดเกาะ
สี่สิบปลาย
อายุสี่สิบปลาย
แม่น
อ๋อก็ความเป็นไปได้ก็ค่อนข้างน้อยเนาะว่าบ่เคยผ่านการแต่งงานมาก่อนหรือว่าบ่ทันเคยมีครอบครัวมาก่อน
แม่น
แต่บางทีก็อาจสิแม่นความเพิ่นเนาะ <laughs> เป็นจั่งใดซะหลังจากคุยกันมานี่จักเดือนแล้ว
จำบ่ได้
จำบ่ได้ อั่น
ก็หลายเดือนอยู่
ถ้าว่าเพิ่นมีครอบครัวเนาะแต่ว่าเพิ่นมีครอบครัวหยังแท้เพิ่นก็คือสิคุยนำเราบ่ได้โดนปานนี้นะ
ก็บ่รู้คือกัน
แต่คือเจ้านี่ว่าคิดว่าเพิ่นมีครอบครัวอยู่บ่หรือว่าบ่มั่นใจว่าเพิ่นเพิ่นเคยเคยมีแต่ว่าเพิ่นเลิกราแหละเพิ่นบอกว่าบ่มีบ่มั่นใจตัวใด
ก็ทั้งสอง
ทั้งสอง
แม่น
อ๋อเป็นหยังเจ้าคือบ่มั่นเอ่แบบว่ามีเรื่องแปลกๆหยังเจ้าจั่งเฮ็ดให้เจ้าคิดว่าเพิ่นน่ะมีครอบครัวอยู่แล้ว
บ่รู้อะ <laughs> แบบบ่เชื่อคนง่าย
อ๋อ
เชื่อคนยาก
โดยบ่เชื่อง่ายก็อย่าระแวงเนาะมันมันบ่ระแวงเพราะว่ามันสิลำบากเราเอง <laughs> บางทีเพิ่นอาจสิบ่มีอีหลีก็เป็นไปได้เนาะ
โดย
บางคนเมาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหาเงินสร้างตัวบัดแวบๆบัดเอ้าอายุฮอดหลักสี่แล้ว <laughs> แต่ว่าเวลาลมกันเวลานั่นก็บ่ได้มีหยังแปลกๆบ่
บ่ได้มี
เช่นว่าโทรไปเคยโทรบ่โทรหาเพิ่น
ก็เคยโทรอยู่แต่ว่าก็ลางเทื่อ
อืม
บ่ได้ค่อยโทรหาเพิ่นดุปานนั้น ตอนวันก็บ่ค่อยว่าง
โดยจั่งใดคือว่าไอ้นั่นบ่ว่างในเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังนี้
แม่น มันก็เฮ็ด
อืม
เฮ็ดหลายอย่าง เฮ็ดเวียกในเรือนในหยังก็ต้องได้เฮ็ด
โดย เวลาเฮ็ดเวียกนี่สิบ่เล่นโทรศัพท์เนาะ
แม่น
เฮ็ดแล้วเรียบร้อยจั่งมาคุยแม่นบ่
แม่น
ส่วนหลายนี่มีแต่เพิ่นบ่โทรมาหาทักมาหา
แม่น มีแต่เพิ่น
อืม
น้องก็บางทีก็บ่กล้าทักแบบตอบไป ถ้าเพิ่นทักมาน่ะน้องตอบ ให้ทักไปหาก่อนนี่บ่กล้า
อ๋อ
<laughs> ยังบ่กล้า
<laughs> ทั้งที่ก็คือว่าคุยกันกับเพิ่นก็คือว่าเฮิงเติบแล้วเนาะ
แม่น แต่ก็ยังบ่ค่อยกล้าปานใด
โดย เรื่องราวแบบว่าอันเรื่องเปอร์เซ็นต์รักนี่ น้องมีใจให้เพิ่นจักเปอร์เซ็นต์จ้ะ
ห้าสิบ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ
<laughs> ค่อยเบิ่งไปเรื่อย
โดย หากแต่สมมุติว่ามื้อหนึ่งเพิ่นหายไปโดยที่บ่ได้บอกเหตุผลโดยที่เราบ่รู้นี่ เจ้าสิเฮ็ดจั่งใด
ก็บ่รู้แหละ อันถ้ามันมีมาอีหลีก็ยังบ่รู้คือกัน
อ๋อ บ่ความหมายคืออยากรู้ว่า เจ้าสิเป็นฝ่ายทักไปหาเพิ่นบ่ โทรถามบ่ว่าเป็นหยังคือเงียบไปอิหยังประมาณนี้หั้นนะ
แบบนั้นคงสิบ่กล้า คงสิคิดว่าเพิ่นคือบ่อยากคุยนำเราก็บ่ คงบ่ได้ทักไป
อ๋อ ถ้าว่าเพิ่นเงียบ มื้อหนึ่งเพิ่นเงียบไปก็คือทางน้องบันนี่ก็เงียบเลย
แม่น
อ๋อ
ก็คือสิคิดได้ว่าเพิ่นก็คือสิบ่อยากคุยนำเรา
โดย
ก็บ่กล้าทักไป
บ่คิดบ่ว่าย้านว่าเพิ่นเป็นหั้นเป็นนี่โดยบังเอิญ
<laughs> บ่
<laughs> เดี๋ยวเราเบิ่งคลิปว่าโอ๊ยบ้า <laughs> คำถามอิหยังแล้ววะเนาะ อืม ตั้งแต่คุยกันมานี่แบบว่า เพิ่นเคยแบบว่าห่าง ห่างบ่ได้คุยบ่ได้ทักหานี่จักมื้อเหิงสุด
ก็บ่พอฮอดมื้อ
อืม
เป็นแบบเพิ่น เพิ่นว่างเพิ่นก็ตอบ เพิ่นบ่ว่างเพิ่นก็บ่ได้ตอบ
ก็แสดงว่าคุยกันทุกมื้อ
แม่น
แต่ว่าบ่ได้ลมกัน บ่ได้ลมกันโดน
แม่น
มื้อหนึ่งนี่ส่วนหลายนี่ลมกันจักอันนั้นเวลาใดที่ว่าลมกัน
ช่วงเช้าแล้วก็เที่ยงแล้วก็ตอนแลง
อืมเช้าเที่ยง
เพิ่นว่าง
แลง
แม่น
คือเวลากินข้าวเลยนะทุกคน <laughs> วันละสามเวลา อืม คุยกันเทื่อละเล็กละน้อยซี้แหละเนาะ มันจั่ง จั่งใดเอิ้นจั่งใดทุกคน มันจั่งนานจืดนานจางเนาะ <laughs> คืออันว่าในระหว่างที่ว่าคบหากันจั่งซี้ก็เพิ่นก็ซัปพอร์ตเราอยู่บ่เรื่อง เรื่องค่าใช้จ่าย
เพิ่นก็ให้อยู่
อืม เพิ่นให้เป็นรายเดือนบ่หรือว่าจั่งใด
ก็บ่ได้ถือว่ารายเดือน บางทีเพิ่นอยากให้เพิ่นก็ให้
โดย
มันก็บ่ได้ถึงขั้นว่าเป็นเดือน
แต่ว่าบ่ได้คุยกัน บ่ได้คุยกันตายตัวว่าต้องดูแลค่าใช้จ่ายเดือนละเท่านั้นเท่านี้
แม่น แล้วแต่เพิ่นสิให้
อืม โดย เดือนหนึ่งหนึ่งนี่ เพิ่นถ้าโอนแบบว่าสิ้นเดือนหรือว่าเดือนหนึ่งนี่เพิ่นโอนหลายเทื่อ
บางทีก็บ่ได้สิ้นเดือน เพิ่นก็โอน
อืม
บางทีก็บ่ได้โอน ถ้าเพิ่นมีเพิ่นก็ให้ ถ้าเพิ่นบ่มีก็ เพิ่นก็บ่ได้ให้ แต่น้องก็บ่ได้ว่าหยัง
โดย แต่ความหมายนี่เพิ่นให้ใช้ทุกเดือนบ่หรือว่าจั่งใด
เพิ่นก็ให้ใช้อยู่
อืม ประมาณนั้นจักพันน้องล่ะ
พันหนึ่ง
อ๋อ เดือนประมาณพันหนึ่งเนาะ
โดย
พอได้ค่าเน็ตเนาะ
แม่น
<laughs> แต่ทางน้องนี่ก็บ่ได้ว่าหยังเพราะว่ายังในระหว่างคุยกันเนาะ
โดย
<coughs> อืม อุ๊ย <laughs> คือน้องบันว่าใช้เวลาศึกษาดูใจคุยกับเพิ่นนี่จักเดือนจักปีเกาะ
ถึงปีพู้นแหละ
ประมาณปี
ก็บ่รู้ บ่ให้ ให้คำตอบบ่ได้ ก็คุยไปเรื่อยเรื่อยแหละ
คุยไปเรื่อยๆเนาะ
แม่น
เว้ากับอ้ายเพิ่นเว้าจั่งใดซะ
ก็เว้าแบบนี้แหละ
เว้าคุยไปเรื่อยๆ
แม่น
แต่เพิ่นเพิ่นว่าจั่งใด
เพิ่นก็ว่าตามใจน้อง
โอ้ ต่างคนต่างเข้าใจกันเนาะ
แม่น
ต่างคนต่างบ่ได้ฟ้าว คุยไปเรื่อยๆ <laughs> จั่งซี้แหละเนาะ ความรักค่อยเป็นค่อยไป ค่อยศึกษาเบิ่งใจกันไป เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้เราได้เห็นหลายๆสิ่งหลายอย่าง อันที่เราบ่เคยรู้เนาะ
แม่น
แต่คุยกันมานี่ก็มีหยังแหน่สะแปลกหรือว่าคืบหน้าหรือว่าผิดปกติกับเพิ่นนี่นะ
ก็บ่ได้มี
อืม ตั้งแต่แรกจนปัจจุบันก็บ่เคยเปลี่ยน
แม่น
อ๋อ ก็ถือว่าดีเนาะทุกคน <coughs> โอเคเนาะ มามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกทุกคนเลย <laughs> พาทุกคนแวะมาอัปเดตเรื่องราวความรักของน้องเพิ่นกับหนุ่มไทยว่าไปฮอดไสแล้วใกล้สิได้อั่นยินข่าวดีแล้วบ่วะเนาะ <laughs> โดยทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้ก็แม่นายนภากับสาบันเนาะก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนทุกคนเลยเนาะพู้นแหละคันมีโอกาสก็ไว้มื้อหน้ามื้อในให้แวะมาเยี่ยมยามเพิ่นก็สิถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องเอ้ย <laughs> สำหรับคลิปนี้แม่นายนภาสาบันขอกล่าวคำว่าสบายด
โดย สบายดี
ี